สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำการทำแผ่นไดอะแฟรมนะครับ ใช้ในเรกูเลเตอร์ลมนะครับ หรือน้ำ อันนี้ก็เป็นแผ่นไดอะแฟรมขนาด สอง มิลนะครับ ซึ่งมีใยเชือกอยู่ที่ในแผ่นตัวนี้ ที่เห็นขาวๆนี่เป็นแป้งนะครับ แป้งที่ผมโรยไว้ในการเก็บรักษาแผ่นไดอะแฟรมให้ใช้ได้นานนะครับ แผ่นตัวเนี้ยเราจะหาซื้อได้ในขนาดที่เป็นฟุตคูณฟุต หรือ สอง ฟุตคูณสอง ฟุต เป็นแผ่นนำเข้าของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือคุณสมบัติมันก็คือผิวจะเรียบนะครับ ผิวจะเรียบทั้งสองด้านเลย คือใช้ด้านไหนทำก็ได้นะครับ เป็น เป็นด้านหน้าด้านหลังก็คือใช้ด้านไหนก็ได้นะครับ วิธีการทำนะครับ เราอาจจะต้องสร้างตัวพันกดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตัวแกนกลางตรงนี้นะครับ แท่งแกนกลางซึ่งเราจะตีพร้อมกันนะครับ ก็คือจะได้จะได้รูตรงกลาง แล้วก็ได้วงนอก อันนี้รูตัวเนี้ย รูตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดเกลียวที่เราใช้นะครับ ก็คือตัวที่เราพอเราพันมาแล้วเนี่ย เราก็จะอยู่ที่เกลียวเราก็จะสวมเข้าไปนะครับ ก็อยู่ที่เราใช้ขนาดไหน การกดเป็นรูปขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราอาจจะใช้ค้อนตีก็ได้นะครับ เคาะโดยรอบก็ได้ ถ้าเราไม่มีแท่นอัดไฮดรอลิกนะครับ เราก็ใช้วิธีเคาะเอาก็ได้นะ ค่อยๆเคาะลงไป แล้วมันก็จะออกมาเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ หรือถ้ามีแท่นอัดเนี่ย เราก็ใช้แท่นอัดกดก็ได้นะครับ ก็เร็วดีในกรณีที่ทำหลายๆอันนะครับ ก็สามารถวางซ้อนกันได้หลายๆอันครับ ปั๊มทีเดียวก็ได้ สามสี่ อันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการโดยใช้ค้อนค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับ ตอนตีเราก็หาแผ่นตัวนี้มาลองหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะได้แผ่นไดอะแฟรมนะครับออกมา ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะมี จะมี O-ring เส้นตรงนะครับอยู่ในนี้ แล้วก็ถูกเจาะรู หนึ่งจุดห้า มิลนะครับเป็นตัวนี้ก็จะเป็น O-ring เอ็น บี อาร์ ชอเจ็ดสิบหรือเก้าสิบก็ได้นะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นชอเก้าสิบนะครับชอนี่หมายถึงความแข็งของเนื้อยาง O-ring นะครับมันมันจะมีเจ็ดสิบกับเก้าสิบนะครับ เก้าสิบนี่ความหมายก็คือว่ามันสามารถรับ แรงกดได้เยอะนะครับจริงๆเจ็ดสิบก็ใช้ได้นะครับแต่พอดีมันมีขายทั้งสองอย่างผมก็เลือกเป็นแบบเก้าสิบมาก็คือ ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยอันนี้เป็น O-ring เส้นตรงนะครับขนาดของ O-ring ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดสามสาม มิลนะครับเบอร์มันก็จะขึ้นต้นด้วยเลขสามนะครับถ้าท่านอยากดูขนาดเบอร์ของ O-ring เนี่ย ความหนาต่างๆเนี่ยเข้าไปดูได้ที่ในช่องของชุมชนนะครับ คือผมโพสต์ไว้อยู่ในนั้นนะครับมีตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด สองจุดหกสอง สามจุดห้าสาม แล้วก็ ห้าจุดสามสาม แล้วก็ เจ็ด มิลนะครับซึ่งเบอร์ O-ring เหล่านี้ก็จะเป็นเบอร์มาตรฐานที่ใช้อยู่ในบ้านเรานะครับการทำเราก็จะใส่ตรงนี้เข้าไปพอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเจาะรูแล้วเราก็จะยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็คือการทำเนี่ยผมอาจจะเราอาจจะต้องหาจิ๊กนิดนึงนะครับที่มีขนาดเจาะรูเนี่ยนะครับ ห้าจุดสามสาม เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ ที่เห็นขาวๆนี่แป้งนะครับแป้ง เนี่ยนะครับวิธีการทำเนี่ยเราก็ เอา O-ring ใส่เพราะ O-ring เส้นตรงเนี่ยมันคงไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับเราก็เลยต้องมาทำจิ๊กแล้วก็ไปเจาะที่แท่นหวานนะครับจับแล้วก็ใช้ดอก หนึ่งจุดห้า มิลเจาะลงไปนะครับเพื่อที่มันจะได้ไม่หนีไปไหนเจาะง่ายขึ้นนะครับแล้วพอเราเจาะได้เสร็จเนี่ยเราก็ ตัด เราการตัดเนี่ยเทคนิคเราจะต้องตัดคาในนี้เลยนะครับเพื่อที่พื้นที่หน้าตัดตรงนี้จะได้ออกมาเป็นตรงผิวผิวผิวหน้าตัดตรงนะครับเพราะเราจะต้องใส่เข้าไปในนี้นะครับ ผิวจะต้องเป็นหน้าหน้าตัดตรงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองนี่ให้ดูสมมุติว่า สมมุติว่าผมเจาะแล้วอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ตัดง่ายๆนะครับเราก็ตัดคาไดมิเตอร์ตรงนี้เลยเพื่อที่ผิวมันจะได้ออกมาตรงนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะออกมาตรงผิวผิวหน้าตัดของโอลิงก็จะตรงนะครับ พร้อมที่เราเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เวลาเราใช้เนี่ย เราก็ดึงออกมาใช้อย่างเงี้ยฮะ แล้วตัดทีละท่อนนะครับ ตัดทีละท่อนแล้วเราก็ถึงจะมาใส่ในนี้นะครับ รูตรงนี้นะครับ ก็เป็นรูระบายก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลกับ สอง มิลนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาด regulator ของเราที่เราใช้ พอหลังจากเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ทำการใส่จะใช้ด้านไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าไดอะแฟรมของญี่ปุ่นเนี่ยมันเรียบทั้งสองด้านเลยนะครับ เอาด้านไหนก็ได้นะครับ เลือกแค่ด้านหนึ่งเราก็หมุนตรงนี้เข้าไป ตรงนี้จะเป็นเกลียว เอ็ม แปด นะครับ เอ็ม แปด แล้วก็พันตัวนี้ผมก็จะเป็น diameter แปด มิลนะครับ ส่วนอันเนี้ยนะครับจะใช้ สกรูสแตนเลสตัวเนี้ยมาใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไปหาซื้อเพลาลำบากนะครับ เราก็ซื้อเป็นหัวน็อตเอา ตรงเนี้ยเราจะใช้ไม่เกินหนึ่งนิ้วก็ซื้อหัวน็อต เอ็ม สิบสอง ยาว ยี่สิบห้า มิลหรือหนึ่งนิ้วนะครับ ก็แค่นี้ก็พอแล้วเราก็ไปขึ้นเครื่องกลึง เราก็ทำเป็นรูปอย่างเงี้ย เพราะตรงเนี้ยจะ สิบเก้า มิล ตรงนี้ก็จะ สิบเก้า มิลนะครับ เราก็กลึงเหลี่ยมนี้ออกซะนะครับ แล้วก็กลึงล้างตรงนี้ใหม่ก็อาจจะเป็น เอ็ม แปด หรือ เอ็ม หก ก็แล้วแต่ ในการออกแบบนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น แปด มิลนะครับ แค่นี้การใส่เนี่ยเราก็จะทา เราก็จะทา วัสลินไว้นิดนึงเพื่อให้มันลื่นนะครับ เวลาตอนเราขันขันน็อตนะครับ มันมีอยู่สองแบบนะครับ ในการทำแผ่นไดอะแฟรมใช้เองเนี่ย คือถึงแม้จะเป็นแบบมาตรฐานที่เขาใช้ใน regulator บางตัวเขาก็ใช้หัวน็อตยึดเหมือนกันนะครับ ก็มีเหมือนกัน นะครับ ส่วนย้ำเนี่ย เดี๋ยวผมค่อย พูดถึงอีกทีละกันนะครับ ในการย้ำ แต่ข้อดีของการ แบบใช้น็อตเนี่ย มันข้อดีก็คือเราสามารถเปลี่ยนแผ่นไดอะแฟรมได้ในกรณีที่แผ่นไดอะแฟรมมันแตกหรือเรากว่ามันจะแตกนี่นานมากครับ หลายปีครับ เราใช้งานจนสมบุกสมบันนะครับ กว่ามันจะนี่แต่ว่าข้อดีคือเราไม่ต้องไปซื้อ regulator ทั้งตัว เราสามารถหาแผ่นไดอะแฟรม มามาเปลี่ยนเองได้นะครับ ส่วนน็อตที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นน็อตสแตนเลสเป็นแบบมีซีลนะครับ ก็คือกันคลายนะครับ อันนี้เราก็จะมีแผ่น นะครับ เราก็ต้องใส่แผ่นตรงนี้ แผ่นตัวนี้ถ้าท่านสังเกตดูเนี่ย ถ้าถ้าดูเนี่ย ผมจะมีมุมเอียงตรงนี้อยู่นะครับ มุมมุมที่เอียงอยู่ อ่าตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะครับ มันจะเอียงนะครับการเอียงเนี่ยก็แล้วตรงนี้ต้องมนนะครับตรงขอบขอบต้องมนนะครับมนอย่าให้คมอย่าให้มันมีคมนะครับเวลาเวลาทำ เอียงนิดนึงแล้วก็ให้ตรงเนี้ยมน อันนี้มนเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าเวลาเราใส่อย่างเงี้ยเวลาเจอแรงดันนะครับพอแรงดันมันอัดขึ้นมาเนี่ยนะครับ การทำคมตรงเนี้ยเพื่อไม่ให้คมตรงเนี้ยไปจิกกับเนื้อแผ่นไดอะแฟรมนะครับมันจะได้ไม่เสียหายแล้วก็ใส่ตรงนี้ นี่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทำตรงนี้เราควรเจาะรูตรงนี้ไว้ประมาณ สี่จุดห้า มิลสองข้างเพื่อที่จะมันจะคล้ายๆแบบประแจของลูกหมูอะครับเวลาเราเปลี่ยนใบนะครับเราจะได้จับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ขันน็อตตรงนี้ได้แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำไว้นะครับก็ไม่เป็นไรผมก็จะใช้ เอาผ้ารองแล้วก็อันนี้หนีบเอานะครับ ก็แล้วแต่ เนี่ยขันแล้วก็ขันพอตึงมือนะครับตอนนี้เท่ากับเราก็ได้แผ่นไดอะแฟรมออกมาแล้วนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วบางท่านอาจจะเห็นว่าแล้วมันขึ้นรูปได้ยังไงนะครับอย่างของที่เป็นมาตรฐานอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นไดอะแฟรมของ regulator ยี่ห้อหนึ่งนะครับของญี่ปุ่น อันนี้ ถามว่ามันขึ้น shape อย่างเงี้ยได้ยังไงเนี่ยนะครับบางท่านสงสัยจากพอเราทำเรียบอย่างนี้นะครับก็การขึ้นรูปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ การขึ้นรูปของมันเนี่ย เราก็เอาการใส่เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้การขึ้นรูปก็คือเอาตัวนี้ปิดเหมือนเดิมนะครับปิดไว้ นะครับ สมมุติว่าเราปิดแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใส่ pressure เข้าไปก็เปิดแรงดันลมนะครับให้มันเข้ามาอยู่ที่ทางด้าน out เนี่ยนะครับเราใส่ลมเข้ามาทางด้าน in gate แล้วก็ทางด้าน out gate เนี่ยเราจะ เปิดลมเข้ามาประมาณสัก หกถึงเจ็ด บาร์ก็ได้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักห้าวันนะครับมันก็จะได้รูปร่างอย่างนี้ออกมานะครับ อันนี้วันหนึ่งนะครับไอ้ที่รูปร่างอย่างเงี้ยที่เห็นตอนแรกมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับจะต่างกันเห็นไหมฮะ อันนี้ของใหม่ยังยังไม่ได้ใช้งานมันก็จะเป็นแผ่นตรงอันนี้วันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มขึ้นรูปร่างเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น สักทิ้งไว้สักห้าวันเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นรูปถ้าเราถอดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างตัวนี้ละ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นฟอร์มของมันเป็นรูปร่างอย่างนี้ขึ้นมา แรงดันมันก็จะอัดขึ้นมาตาม shape ตามรูปร่างของของของตัวเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ถาวรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ทิ้งไว้ประมาณสักห้าวันทิ้งแรงดันไว้นะครับให้มันคลายเนี่ยมันก็จะขึ้น shape อย่างนี้มาให้ นะครับ ก็มันก็จะเหมือนอย่างอันเนี้ยนะครับก่อนที่ซื้อมา เนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนกันเพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวใหญ่กว่าตัวนี้แค่นั้นเองมันเลยเห็นจริงๆตรง curve โค้งๆตรงเนี้ย เนี่ยนะครับมันจะขึ้น curve โค้งเหมือนกัน เนี่ยนะครับ อันนี้ก็อยู่ตัวเป็นแบบเนี้ยนะครับ ตอนนี้ก็แผ่นไดอะแฟรมแค่นี้ก็ทำเสร็จแล้วมีแค่นี้เองครับ เราก็จะได้รูป ตามที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะ ส่วน ตัวเนี้ยในรูปแบบของการย้ำเนี่ยผมก็จะทำในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับ